ในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังของเรานะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในกล้ามเนื้อแกนลำตัวของเราให้แข็งแรงกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้จะบอกวิธีการฝึกในท่านอนนะฮะเรียงจากง่ายไปหายากกันนะครับผม วิธีการฝึกในท่าแรกนะจะเหมาะกับผู้เริ่มต้นนะฮะให้เราเตรียมผ้าขนหนูมา1ผืนแบบนี้นะมาพับเป็นทบๆให้มีความหนาประมาณนี้นะฮะแล้วก็นอนคว่ำทับผ้าไปเลยนะฮะโดยให้ผ้าอยู่ตรงบริเวณสะดือของเรานะครับผมเพื่อเรารู้สึกว่ายกตัวได้ง่ายขึ้นในผู้เริ่มต้นนะหรือบางคนที่มีการปวดหลังเยอะอยู่นะฮะวิธีการก็คือให้เรานอนคว่ำ
แบบนี้หน้าผากแตะพื้นอย่างนี้นะฮะแขนไว้ข้างหน้าขาวางตัวแบบสบายๆลักษณะนี้นะครับผมให้เราเริ่มต้นด้วยการยกศีรษะขึ้นมาแค่หน้าผากพ้นพื้นนะฮะจากนั้นให้เรายกแขนซ้ายขึ้นแค่มือซ้ายเนี่ยลอยพื้นนะฮะก็ถือว่าใช้ได้แล้วแล้วก็ค้างไว้5วิ1 2 3 4 5แล้วก็ลงแบบนี้นะฮะพอแขนซ้ายลงปุ๊บหน้าผากเราเนี่ยยังคงลอยจากพื้นอยู่นะฮะจากนั้นให้เรายกข้างขวา1 2 3 4 5แล้วก็ลงขณะที่เรายกนะฮะเราจะไม่ยกสูงมากถ้ายกสูงมากเนี่ยมันจะตัวเราจะบิดแบบนี้นะฮะฉะนั้นยกแค่มือเนี่ยลอยพื้นต่อมายกแขนเสร็จแล้วเรายกขาต่อโดยที่หัวของเราเนี่ยฮะยังคงลอยพ้นจากพื้นอยู่นะฮะเรายกขาซ้าย1 2 3 4 5แล้วก็ลงแล้วยกข้างขวาขึ้น1 2 3 4 5แบบนี้นะฮะ
แขน2ข้างขา2ข้าง
ครบปุ๊บเราก็พักโดยการเอาหน้าผากแตะพื้นแบบนี้นะฮะนับ
เป็น1ครั้งนะครับผมเรานอนคว่ำพักแป๊บหนึ่งนะให้รู้สึกว่าหายเมื่อยหายล้าแล้วก็เริ่มต่อนะฮะ
ยกหน้าผากพ้นจากพื้นแค่นี้นะครับแล้วจากนั้นยกแขนข้างซ้ายขึ้นแค่ลอยพ้นจากพื้นค้างไว้1 2 3 4 5แล้วก็ลงแล้วยกแขนขวาขึ้น1 2 3 4 5แล้วก็ลงยกขาซ้ายขึ้นแค่ลอยจากพื้นแค่เข่าลอยจากพื้นนิดเดียวก็พอนะฮะถ้าเกิดลอยสูงมากแล้ว
แกนลำตัวเราไม่ค่อยแข็งแรงพอเนี่ยมันจะยกไม่จะเป็นการบิดตัวแบบนี้นะฮะฉะนั้นเราแค่ยกเข่าเนี่ยแค่เข่าลอยจากพื้นแค่นี้ก็พอเลยนะครับผม
แล้วก็ค้างไว้1 2 3 4 5แล้วก็ลงแล้วยกข้างขวา1 2 3 4 5แล้วก็ลงนับเป็น
2นะฮะจำนวนครั้งของการฝึกเนี่ยเราจะดูที่ความเมื่อยความล้าเป็นหลักนะฮะแต่ถ้าเกิดเราทำไปสัก20ครั้งแล้วนะฮะรู้สึกว่ายกแขนซ้ายขวาเนี่ยสลับกันเนี่ย20ครั้งแล้วรู้สึกว่ายังไม่เมื่อยไม่ล้าอะไรทั้งสิ้นเลยรู้สึกว่ามันง่ายมากๆมันง่ายเกินไปเนี่ยก็ให้เราขยับไปฝึกท่าที่2ต่อไปได้เลยครับผม
วิธีการฝึกก็คือให้เรายกศีรษะขึ้นมาแบบนี้นะฮะให้หน้าผากพ้นพื้นเหมือนท่าแรกจากนั้นให้เรายกแขนข้างซ้ายขึ้นเรายกขาขวาขึ้นนะฮะเวลายกขาขวาขึ้นเนี่ยยกแค่เข่าลอยพื้นนะฮะไม่ต้องยกสูงมากขนาดนี้ถ้ายกสูงมากเกินไปและแกนลำตัวเราไม่แข็งแรงเนี่ยตัวเราจะเบี้ยวแบบนี้นะฮะฉะนั้นยกแค่เข่าข้างขวาเนี่ยลอยพ้นจากพื้นแล้วก็ไม่งอเข่านะฮะให้เข่าของเราเนี่ยเหยียดตรงเอาไว้ค้างไว้5วินับ1 2 3 4 5แล้วก็เอาแขนกับขาลงโดยที่หัวของเราเนี่ยหน้าผากยังพ้นจากพื้นอยู่นะฮะยังลอยพ้นจากพื้นอยู่จากนั้นยกแขนขวาขึ้นพอยกแขนขวานิ่งแล้วเรายกขาซ้ายขึ้นให้เข่าซ้ายลอยพื้นแล้วก็ค้างไว้1 2 3 4 5แล้วก็ลงแบบนี้
ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งนะฮะถ้าเรารู้สึกว่าไม่เมื่อยไม่ล้ามาก
เราก็ทำต่อได้เลยยกแขนซ้ายขึ้นให้นิ่งก่อนแล้วยกขาขวาขึ้นแล้วก็นับ1 2 3 4 5แล้วก็ลง ยกแขนขวาขึ้นก่อนให้นิ่งก่อนแล้วยกขาซ้ายขึ้นโดยที่เข่าข้างซ้ายเหยียดเอาไว้1 2 3 4 5 นับ2
ทำอย่างเงี้ยสลับไปสลับมานะฮะจนรู้สึกว่าเกิดการเมื่อยล้าที่หลังหรือที่ก้นหรือที่ขาก็ตามเมื่อยจนรู้สึกว่าเราทำต่อไม่ไหวแบบนี้นับเป็น1เซตนะครับผมฝึกอย่างเงี้ยวันละ2ถึง3เซตต่อวันนะฮะถ้าเกิดเราทำท่านี้20 ครั้งถึง30 ครั้งต่อเซตแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันง่ายเกินไปไม่รู้สึกเมื่อยไม่รู้สึกล้าอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะก็ให้เราฝึกไปขยับท่าที่3ต่อไปได้เลยครับผม
สำหรับวิธีการฝึกนะรอบนี้ให้เราเอาแขนไว้ข้างลำตัวแบบนี้นะฮะให้หงายฝ่ามือชี้ขึ้นฟ้าไว้นะฮะเราจะไม่คว่ำมือให้เราหงายฝ่ามือไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็ขาเหยียดตรงแบบนี้แล้วก็หน้าผากแตะพื้นนะฮะนี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมต่อมาเราจะออกแรงโดยการให้ยกแขนสองข้างนะฮะแขนทั้งสองข้างของเราเนี่ยยกขึ้นมาให้สุดแบบนี้ฮะแล้วก็บีบสะบักเข้าหากันจากนั้นให้เรายกขาขึ้นมาทั้งสองข้างพร้อมกันลักษณะนี้นะฮะยกขาขึ้นมาเนี่ยแค่เข่าลอยพื้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ยกศีรษะขึ้นตามลักษณะนี้นะฮะแค่หน้าผากพ้นจากพื้นจากนั้นให้เรากางขาแล้วก็ชูแขนไปข้างหน้าลักษณะนี้นะฮะให้เรากางแขนไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็กางขาออกแล้วก็หุบแขนเข้า หุบขาเข้าแบบนี้นับเป็น1นะฮะแล้วก็กางแขนกางขาใหม่กางช้าๆขากางออกเท่าที่เราไหวนะฮะแล้วก็หุบแขนหุบขา แล้วก็กลับมานับ2กาง แขนกับขาเนี่ยลอยตลอดเวลาเลยนะฮะลอยตลอดเวลาเลยเวลากลับมาก็ยังคงลอยอยู่เราจะไม่เอาขาลงแบบนี้นะฮะ ขากับแขนเนี่ยจะลอยไว้ตลอดเวลาแล้วก็กาง แล้วก็หุบ เนี่ย กาง แล้วก็หุบ แบบนี้นะฮะถ้าเราหลังยังไม่แข็งแรงมากหรือหัวไหล่ยังไม่แข็งแรงมากเนี่ยเวลาเราชูแขนนะฮะเราก็ชูไปประมาณนี้ก็พอถ้าเกิดเราชูไปข้างหน้าแล้วหน้ามันคว่ำแบบนี้หน้ามันคว่ำแล้วทรงตัวไม่ได้บางทีหลังเราแข็งแรงไม่พอนะฉะนั้นเราก็กางแค่ประมาณนี้ก่อนถ้าแข็งแรงขึ้นเมื่อไหร่เราค่อยชูแขนไปข้างหน้าเนี่ยให้มากขึ้นนะฮะฉะนั้นเราจะชูแขนไปมากหรือน้อยเนี่ยดูที่เราไหวเป็นหลักนะฮะ
ให้เรากางหุบกางหุบแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเกิดการเมื่อยหลังเมื่อยก้นจนรู้สึกว่าทำต่อไม่ไหวนะฮะก็ให้นับเป็น1เซตนะครับผมเวลา 2-3 เซตต่อวันนะฮะซึ่งเวลาฝึกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฝึก 2-3 เซตแบบรวดเดียวต่อกันก็ได้นะฮะเราอาจจะแบ่งเป็นเช้า1เซตบ่าย1เซตก่อนนอน1เซตก็ได้นะครับผม สำหรับท่าฝึกทั้ง3ท่าที่ผมสาธิตไปเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องฝึกทุกท่านะฮะเลือกท่าใดท่าหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำได้นะฮะแล้วรู้สึกว่าไม่ยากจนเกินไปเนี่ยก็เน้นท่านั้นเป็นหลักเลยนะครับผมถ้าเกิดทำได้แค่ท่าที่1ก็เน้นแค่ท่าที่1นะฮะถ้าเกิดถ้ารู้สึกว่าท่าที่1ท่าที่2เนี่ยมันง่ายไปก็กระโดดไปท่าที่3เลยก็ได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยฝึกจนกล้ามเนื้อหลังแข็งแรงดีเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าอาการปวดหลังเนี่ยจะไม่ค่อยมีเราจะยืนหลังตรงเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมจะมีความทนในการนั่งมากขึ้นนะฮะบางคนนั่งนานแล้วมีการปวดหลังนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากหลังตรงนี้แหละไม่ค่อยแข็งแรงนั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะสาธิตวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังอีกเหมือนกันนะฮะแต่จะเป็นในท่ายืนนะครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่สะดวกในการฝึกท่านอนนะก็ลองไปฝึกในคลิปต่อไปได้เลยครับผม